กล้วยไม้ในบ้านเราจริงๆแล้วมีหลากหลายชนิดมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ป่ากล้วยไม้ลูกผสมก็จะแบ่งแยกประเภทไปเป็นกล้วยไม้ที่ขายต้นนะครับกล้วยไม้ที่ตัดดอกมีทั้งออกดอกตลอดปีออกดอกปีละครั้งนะครับแล้วก็ ไม่ออกดอกเลยก็มีนะครับมีมีหลากหลายชนิดมากแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพา พี่ๆเพื่อนๆนะครับมาดูกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นกล้วยไม้ป่าที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมนะครับจ๋าสวนบุญประจวบ จะพามาชมกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ผมบอกไปนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ มีขนาดเล็กนะครับลำต้นเล็กแล้วก็ดอกก็เล็กนะครับแต่ว่าดอกจะมีกลิ่นหอมนะครับ อ่ะนะครับต้นต้นนั้นก็คือนะครับ เอื้อง บันไดสวรรค์นะครับหรือบางที่เขาเรียกว่า เอื้องหวีทองบ้างนะครับเอื้องเขาสิงบ้างเอื้องจักจั่นบ้างนะครับแต่จริงๆทั้งสี่ชื่อที่ว่ามานะครับ ก็เป็นต้นต้นเดียวกันนะครับแล้วแต่เขตพื้นที่เขต แล้วแต่ภาคที่เขาจะเรียกกันนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับเป็นเอื้องนะครับผมจะเรียกว่าเอื้องบันไดสวรรค์นะครับเอื้องบันไดสวรรค์นะครับก็จะมีลักษณะแบบ เล็กนะครับหน้าใบเล็กแล้วก็ จะมีราก ตลอดลำต้นนะครับ ลักษณะประมาณนี้กล้วยไม้ถ้ากล้วยไม้ที่มีรากตลอดลำต้นอย่างเงี้ยจะเป็นกล้วยไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายดูแลง่ายแต่แน่นอนว่า เอื้องบันไดสวรรค์เนี่ยเขาจะออกดอกแค่เพียงปีละครั้งนะครับจะออกช่วง กลางฤดูฝนนั่นเองนะครับเนี่ยครับจะผมจะให้ดูดอกเขานะครับ ดอกเขาจะเล็กๆนะครับ เล็กมากครับ ประมาณสัก ห้ามิลลิเมตรนะครับตัวดอกเขาตัวกลีบดอก แน่นอนว่าผมคิดว่าการผสมเกสรนี่น่าจะยากมากเพราะว่าเราจะมองเห็น เราจะมองแทบไม่เห็นเลยเพราะเล็กมากนะครับตัวใบเขานะครับใหญ่สุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับความยาวของใบเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะครับตัวลำต้นเนี่ย เขาจะเป็นลำส่งใบนะครับแล้วก็จะมีรากตลอดลำต้นอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ครับกำลังติดช่อดอกอีกนะครับเขาจะติดดอกเขาจะติดช่วงระหว่างกลางลำต้นเหมือนกันนะครับจะขึ้นมากลางซอกกาบใบนะครับ เขาจะมีสี ปากจะเป็นสีม่วงเนาะอย่างนี้สีม่วงครับ แล้วจะมีกลีบเลี้ยงนี่จะเป็นสีเหลือง ลายแถบน้ำตาลนะครับ ก็ดูสวยดีครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ หาไม้แปลกๆไม้สะสม อันนี้ก็จะเป็นไม้สะสมอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นไม้ขนาดเล็กนะครับกล้วยไม้ขนาดเล็กน่าสะสมอีกชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเอื้องบันไดสวรรค์นะครับอย่างที่ผมบอกไปบางที่เขาเรียกว่าเอื้องเขาสิงเอื้อง หวีทองนะครับเอื้องจักจั่นนะครับวันนี้ผมก็เนี่ยพาพี่ๆมาดูนะครับตัวนี้ เอื้องบันไดสวรรค์ตัวนี้นะครับ ก็นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะ พามาไปชมกล้วยไม้ชนิดไหนอีกนะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยเลยกัน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับกล้วยไม้ชนิดไหน หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับกล้วยไม้ชนิดไหนก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ